สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคณี สินผิน ตำแหน่งเศรษฐกรชำนาญการ สังกัดกองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง จะมานำเสนอผลงานวิชาการในการประชุมวิชาการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาเศรษฐกิจสังคมและต่างประเทศนะคะ เรื่องการวิเคราะห์ความสามารถในการแข่งขันทูน่ากระป๋องของไทยในตลาดสหภาพยุโรปนะคะ โดยวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้คือ หนึ่ง ศึกษาสภาพทั่วไปของการส่งออกทูน่ากระป๋องนะคะ สอง ศึกษาความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบหรือค่า อาร์ ซี เอ นะคะ สาม ศึกษาถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องนะคะ โดยใช้แบบจำลองส่วนแบ่งตลาดคงที่หรือ ซี เอ็ม เอส นะคะ ของทั้งประเทศไทย และก็คู่แข่งขันคือเอกวาดอร์และสเปนไปยังตลาดสหภาพยุโรปนะคะ ขอบเขตในการศึกษาในครั้งนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการศึกษาคือทูน่ากระป๋องนะคะ พิกัด หนึ่งหกศูนย์สี่หนึ่งสี่ นะคะ จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิรายปีนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลา สิบ ปีนะคะ ของประเทศไทยและก็คู่ค้าคือเอกวาดอร์และสเปนไปยังตลาดสหภาพยุโรปนะคะ ในส่วนของวิธีการศึกษานะคะ จะเป็นการนำรวบรวมเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมินะคะ จากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทยนะคะ กลุ่มวิเคราะห์การค้าสินค้าประมงระหว่างประเทศนะคะ ที่ประมวลผลข้อมูลมาจากกรมศุลกากร แล้วก็ Trade Statistics for for International Business นะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูลที่ได้นะคะ ลงในโปรแกรมสำเร็จรูปคือ Microsoft Excel เพื่อที่จะมา วิเคราะห์สภาพทั่วไปของการส่งออกทูน่ากระป๋องในรูปแบบของตัวอัตราส่วนร้อยละค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดค่าต่ำสุดเป็นตารางและกราฟนะคะ แล้วก็นำข้อมูลที่วิเคราะห์ที่บันทึกลงใน Microsoft Excel นะคะ มาวิเคราะห์ค่า อาร์ ซี เอ และค่า ซี เอ็ม เอส โดยแทนค่าลงใน แบบจำลองที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็ผลการศึกษานะคะ จากผลการศึกษาเนี่ยสหภาพสหภาพยุโรปเป็นตลาดที่มีการนำเข้าทูน่ากระป๋องมากเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะคะ มีสัดส่วนในการนำเข้าทูน่ากระป๋องทั้งหมดร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่สอง นะคะ ของมูลค่าทูน่ากระป๋องทั้งโลกนะคะ ส่วนในประเทศที่มีการส่งออกทูน่ากระป๋องเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกคือประเทศไทยนะคะ มีสัดส่วนร้อยละ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ นะคะ ของมูลค่าทูน่ากระป๋องของทั้งโลกนะคะ และอันดับที่สองคือเอกวาดอร์นะคะ มีสัดส่วนการส่งออกทูน่ากระป๋องทั้งหมดร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ของมูลค่าทูน่ากระป๋องของทั้งโลก และก็อันดับที่สามคือสเปนนะคะ มีสัดส่วนร้อยละ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ของมูลค่าการของมูลค่าทูน่ากระป๋องของทั้งโลกนะคะ เมื่อมาพิจารณาในตลาดสหภาพยุโรปผู้ซึ่งเป็นผู้นำเข้าทูน่ากระป๋องอันดับที่หนึ่งของโลกนะคะ จะเห็นได้ว่า อัตราการขยายตัวในการนำเข้าทูน่ากระป๋องของสหภาพยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหกห้า นะคะ ก็คือมีแนวโน้มในการนำเข้าทูน่ากระป๋องเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ โดยสหภาพยุโรปเนี่ยค่ะมีการนำเข้าทูน่ากระป๋อง จากเอกวาดอร์เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะร้อยละ สิบสี่จุดแปดหก นะคะของมูลค่าการนำเข้าทูน่ากระป๋องทั้งหมดของเอกวาดอร์ อันดับที่สองคือสเปนนะคะร้อยละ สิบสามจุดสองเก้า นะคะของมูลค่าการนำเข้าทูน่ากระป๋องทั้งหมดของสหภาพยุโรป โดยสหภาพยุโรปมีการนำเข้าทูน่ากระป๋องจากไทยเพียงแค่ร้อยละ หกจุดหกสี่ นะคะ ของมูลค่าการนำเข้าทูน่ากระป๋องของสหภาพยุโรปนะคะ เมื่อมาพิจารณาประเทศไทยนะคะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ส่งออกทูน่ากระป๋องอันดับที่หนึ่งของโลกนะคะ ประเทศไทยมีการส่งออกทูน่ากระป๋องไปกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกนะคะ โดยตลาดที่ไทยมีการส่งออกทูน่ากระป๋องอันดับที่หนึ่งคือสหรัฐอเมริกา มีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ดสอง นะคะ ของมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องทั้งหมดของไทยนะคะ และไทยมีการส่งออกไปสหภาพยุโรปเพียงแค่ร้อยละ สิบจุดสามห้า นะคะ ของมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องทั้งหมดของไทยนะคะโดยมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของไทยไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยหดตัวร้อยละ แปดจุดหกเจ็ด ซึ่งมีแนวโน้มแนวโน้มว่าไทย ส่งออกไปได้ไปสหภาพยุโรปลดลงในทุกปีทุกปีนะคะ การเปลี่ยนแปลง เมื่อมาพิจารณาค่า อาร์ ซี เอ นะคะของไทยเนี่ยไทยมีค่า อาร์ ซี เอ มากกว่าหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ทำการศึกษานะคะ แต่แนวโน้มค่า อาร์ ซี เอ ของไทยมีแนวโน้มลดลง ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของไทยเนี่ยไทยเป็นเพียงประเทศเดียวที่การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่าไปยังตลาดสหภาพยุโรปเนี่ยลดลงถึงร้อยเอ่อถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งปัจจัยด้านลบที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องไปยังสหภาพยุโรปลดลงคือการปรับทิศทางการส่งออกที่ทำให้การส่งออกเนี่ยไปได้ลดลงถึง สี่พัน กับ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ปัจจัยด้านบวกที่ทำให้การส่งออกไปได้การเปลี่ยนแปลงการมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น ก็จะมีด้านการขยายตัวของการส่งออกทูน่ากระป๋องรวมของโลกนะคะทำให้ส่งออกไปได้เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดหกเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ การกระจายตลาดเนี่ยทำให้ส่งออกไปได้เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อย กับ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็การแข่งขันที่แท้จริงทำให้ส่งออกไปได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน กับ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งเมื่อรวมกับปัจจัยด้านบวกทั้งหมดแล้วยังน้อยกว่า การปรับทิศทางการส่งออกที่ไทยเสียประโยชน์ไปนะคะทำให้การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของไทยเนี่ยลดลงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อมาประเทศเอกวาดอร์นะคะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ส่งออกทูน่ากระป๋องอันดับที่สองของโลกนะคะ มีการส่งออกทูน่ากระป๋องไปมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ โดยตลาดที่ เอกวาดอร์มีการส่งออกไปมากเป็นอันดับที่หนึ่งคือสหภาพยุโรปนะคะ มีสัดส่วน การส่งออกไปสหภาพยุโรปร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามสาม นะคะ คือมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ รองลงมาคือสหรัฐอเมริกานะคะ มีสัดส่วนร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ โดยมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของเอกวาดอร์ไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยมีอัตราการขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะคะ คือเอกวาดอร์มีแนวโน้มในการส่งออกทูน่ากระป๋องไปยังตลาดสหภาพยุโรปได้เพิ่มขึ้น นะคะในเมื่อมาพิจารณาค่า อาร์ ซี เอ ของเอกวาดอร์จะพบว่าค่า อาร์ ซี เอ ของเอกวาดอร์เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ทำการศึกษาและค่า อาร์ ซี เอ ของเอกวาดอร์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในการเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของเอกวาดอร์ไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งปัจจัยด้านบวกที่ทำให้การส่งออก การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องไปยัง สหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นคือการขยายตัวการส่งออกทูน่ากระป๋องรวมของโลกนะคะ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ การกระจายตลาด สามร้อยยี่สิบจุดสามศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ และก็การแข่งขันที่แท้จริง สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งปัจจัยด้านลบที่ทำให้การส่งออกไปได้ลดลงก็คือการปรับทิศทางการส่งออก ซึ่งก็เหมือนของไทยนะคะ แต่ของไทยมูลค่าสูงกว่า ก็คือการปรับทิศทางการส่งออกของเอกวาดอร์เนี่ยทำให้ส่งออกได้ลดลง หกร้อยสี่สิบหก ล้าน หกร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อมาประเทศสเปนนะคะ ประเทศสเปนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกทูน่ากระป๋องอันดับที่สามของโลกนะคะ มีการส่งออกไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งตลาดอันดับที่หนึ่งซึ่งเกือบเกือบจะทั้งหมดจะเป็นส่งออกไปยังในกลุ่มสหภาพยุโรปด้วยกันนะคะ คือร้อยละมีสัดส่วนร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ห้า นะคะ แล้วก็รองลงมาคือแอลจีเรียเนี่ยมีสัดส่วนเพียงแค่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม นะคะ มูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของสเปนไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยขยายตัวร้อยละ เก้าจุดแปดเก้า นะคะ เมื่อมาพิจารณาค่า ซี เอ ของสเปนจะพบว่าค่า อาร์ ซี เอ ของสเปนเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดระยะเวลาที่ทำการศึกษานะคะ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของสเปนไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยคือเพิ่มขึ้น เก้าสิบสามจุดหกแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งปัจจัยด้านบวกที่ทำให้การส่งออกไปได้เพิ่มขึ้นก็คือการขยายตัวของการส่งออกทูน่ากระป๋องรวมของโลกนะคะ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ การกระจายตลาดนี้ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ การแข่งขันที่แท้จริง หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และปัจจัยด้านลบที่ทำให้การส่งออกลดลงคือการปรับทิศทางการส่งออก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็จึงถือน้อยกว่าปัจจัยด้านบวกที่ทำให้การส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อมาพิจารณาปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าการส่งออกทูน่ากระป๋องของประเทศต่างๆไปยังตลาดสหภาพยุโรปแล้วจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยมีการปรับทิศทางการส่งออก ได้แย่ที่สุดในบรรดา ผู้ส่งออกไปยังตลาด สหภาพยุโรปนะคะถึง สี่พัน สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งมากกว่าปัจจัยด้านอื่นๆจนทำให้การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกของประเทศไทยลดลงเพียงแค่ประเทศเดียวนะคะ ซึ่งจากถ้าพิจารณาจากการกระจายตลาดและการแข่งขันที่แท้จริงแล้วจะพบว่าไทยได้ประโยชน์จากการกระจายตลาดและการแข่งขันที่แท้จริงมากกว่าคู่แข่งขันคือเอกวาดอร์และสเปนนะคะ ข้อเสนอในการข้อเสนอแนะในการศึกษาในครั้งนี้คือ โดยภาพรวมแล้วทูน่ากระป๋องยังเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทยที่มีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบเนื่องจากค่า อาร์ ซี เอ เนี่ยมากกว่าหนึ่งแม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงก็ตาม ซึ่งมีความเป็น ซึ่งอาจจะเสียเปรียบการส่งออกทูน่ากระป๋องไปยังตลาดนี้ได้ในอนาคตนะคะ แต่ประเทศไทยก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกและในตลาดสหภาพยุโรปได้ดีกว่าแข่งขันกว่าคู่แข่งขันเนื่องจาก จากการศึกษาแบบจำลองส่วนแบ่งตลาด แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับประโยชน์จากการแข่งขันที่แท้จริงมากกว่าประเทศคู่แข่งขัน แล้วก็การกระจายตลาดก็มากกว่าคู่แข่งขันนะคะ แต่ประเทศไทยเนี่ยเสียประโยชน์จากการปรับทิศทางการส่งออกจนส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกประเทศไทยไปยังตลาดสหภาพยุโรปเนี่ยได้ลดลง ทำให้เป็นประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวที่การเปลี่ยนแปลงมูลค่าการส่งออกไปยังตลาดสหภาพยุโรปเนี่ยลดลง ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยอาจจะมีการส่งการปรับทิศทางการส่งออกได้ไม่ดีเท่าคู่แข่งขัน อาจจะแบบมุ่งเน้นการส่งออกไปยังตลาดสหภาพยุโรปในช่วงที่ตลาดมีการหดตัว หรือ ลดการส่งออกไปยังตลาดสหภาพยุโรปในช่วงที่ตลาดมีการขยายตัวนะคะ ข้อเสนอข้อเสนอเนี่ยก็คือภาครัฐควรเร่งเจรเร่งเจรจาความตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์การสนับสนุนการค้าผลิตภัณฑ์ทูน่าของไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ